สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่พาทุกท่านมาวิเคราะห์ แนวโน้มตัวเลขนะของหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาแนวโน้มตัวเลขกันนะ อ่ะวันนี้ไม่มีเปรียบเทียบตัวเลขนะ เพราะ <laughs> คลิปก่อนหน้านั้นไม่ได้ทำไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มตัวเลขเลย สำหรับหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบหก ตุลานะ ก็คือวันพรุ่งนี้แหละ ผมจะทำการกดรันโปรแกรม และกดเลือกเมนูที่สาม เพื่อทำการวิเคราะห์ตัวเลขแนวโน้มของหวยฮานอยนะ โอเค เราไปที่ตารางสรุปผลเลย ตารางสรุปผล เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับ ผลการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะ โดยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุดตามนี้ครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุด ก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษกัน ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกัน ดังนี้เหมือนเดิมครับ เราจะเรียงลำดับตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิติที่มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุดนะครับสิบอันดับนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือความเป็นไปได้มากที่สุดมันจะอยู่ข้างบน ความเป็นไปได้น้อยที่สุดที่ต่ำลงมารองลงมาเรื่อยๆสิบอันดับจะอยู่ข้างล่างนะครับผม เอาวันนี้ก่อนจากกันหวยและลอตเตอรี่เป็นตัวเลขสุ่มแบบสมบูรณ์นะ ไม่มีวิธีการคำนวณแบบใดที่จะให้ผลลัพธ์ ออกมาได้อย่างเที่ยงตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ มีความใกล้เคียงอย่างมากนะ ด้วยวิธีการที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้ก็เช่นกันนะ ไม่สามารถการันตี ทางผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ที่จะทำขึ้นเป็นเพียงการทดสอบเรื่องของสถิติตัวเลขนะ แล้วก็คณิตศาสตร์ และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการคำนวณให้มันรวดเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะ ถือว่ามาเล่นร่วมเล่นสนุกกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูงนะ อันนี้เตือนแล้วนะครับ <laughs> แต่อันไหนถูก อันไหนเฉี่ยว คุณก็ไปดูเอาแล้วกัน นะครับ เราก็ต้องขึ้นคำเตือนแหละ เพื่อบอกท่านนะ เราไม่ใช่ ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์อะไรนะ เราใช้สถิตินะครับ และคณิตศาสตร์ เพื่อช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์นะ โอเค สำหรับ งวดวันนี้ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ